แล้วก็ข้อที่ 3ทำไมพระต้องไปธุดงค์ในป่าอ๋อข้อนี้ก็เป็นข้อที่น่าสนใจมาก เหตุและผลก็คือการกลับไปฝึกฝนตนเองนั่นเอง เพราะว่าในการบวชเนี่ยพระพุทธองค์ก็แนะนำว่าให้เราศึกษาพระธรรมพระวินัย ซึ่งแยกออกเป็นรูปธรรมนามธรรม รูปธรรมก็คือการศึกษาพระไตรปิฎกพระอภิธรรมต่างๆ เพื่อให้เรานำธรรมะเหล่านั้นมาใช้กับชีวิตตัวเอง แล้วก็นำไปเผยแผ่หรือว่านำไปต่อยอดให้กับสังคม และวินัยอีกด้านหนึ่งก็คือการกลับมาศึกษาวินัยในใจตัวเอง หรือว่าพระธรรมในใจตัวเอง ในการที่จะให้ตัวเองพัฒนาเข้าสู่เส้นทางพระนิพพาน จากการตื่นรู้ในการมีจิตเบิกบาน ในการเข้าสู่มรรคแปดมองเห็นอริยสัจสี่นี่แหละคือเหตุผลของการที่ทำให้เราได้เข้ามาบวช การที่เราต้องไปธุดงค์ในป่าเหตุและผลก็เพื่อการปลีกวิเวก หรือว่าการสร้างความสงัดเพื่อให้เกิดความสงบต่อคุณภาพจิตใจเรา เมื่อไหร่ที่เรามีความสงบ เรารู้คุณค่าที่แท้จริงการตัดผัสสะคือความวุ่นวายต่างๆ ออกไปได้ พอเวลาไปอยู่ในป่า เราต้องรู้จักพึ่งพาตัวเอง ต้องอยู่กับใจตัวเอง ต้องอยู่กับลมหายใจได้ ผู้นั้นก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ เกิดคุณภาพ เกิดชีวิตที่มั่นคงมากขึ้น การเข้าป่าจึงเป็นการสร้างความสงบให้กับจิตใจ และเป็นการฝึกฝนตนภายใน ซึ่งยังมีเรื่องนัยยะที่เกี่ยวกับท่านพระมหากัสสปะเป็นผู้ที่ ธุดงควัตรเป็นเลิศ เป็นผู้ที่สร้างแนวทางแห่งการเดินธุดงค์ในครั้งนี้ให้กับพวกเรา ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวค่อยมาอธิบายให้ฟัง แต่โดยสรุปใจความคือที่พระต้องออกไปธุดงค์ในป่าก็เพื่อสร้างความสงบเกิดความสงัด และทำให้ท่านเข้าสู่เส้นทางแห่งการเรียนรู้พระธรรมได้มากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ